3 ราศีดวงชะตาฟ้าเปิด เกิดเศรษฐีรับปี 2566 หมอลักษณ์บอกไว้แบบนี้ นักพยากรณ์ชื่อดัง หมอลักษณ์เผยว่า ช่วงนี้มี3ราศีที่ดวงชะตาฟ้าเปิด และมีเกณฑ์เป็นเศรษฐี เป็นปีมหามงคลชัย รับปี 2566 จะเป็นราศีใดบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับราศีที่ดวงชะตาฟ้าเปิด เกิดเศรษฐีรับปี 2566 หมอลักษณ์เฉลยว่า คือ3ราศีต่อไปนี้ ได้แก่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม และราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ราศีเมษมีมุมที่เปลี่ยนแปลงมากมาย ทั้งดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเป็นราชาโชค ตั้งแต่เมษายนสงกรานต์ ราหูโคจรทับเรือนชะตา มีตำแหน่งเป็นเทวีโชค ตั้งแต่ปีที่แล้ว และยาวจนถึงเดือนตุลาคม ในปี 2566 ประกอบกับดาวเสาร์โคจรเป็นองค์เกณฑ์ เรียกว่าปัทมเกณฑ์ แปลว่ามั่นคง ราศีพิจิก มีมุมของดวงชะตาที่ดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดี และนำพาต่อเป็นราชาโชค แม้ว่าเหนื่อยยากในภารกิจ แต่ก็รวยได้ ราดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเป็นเกษตราธิบดี ตั้งแต่ 8 เมษายนปีที่แล้ว ยาวจนมาถึง 18-19 เมษายนปีนี้ จ่อทางหาทางให้รวยให้ได้ ถ้ายังไม่รวยต้องไปมู หมอลักษณ์แนะนำให้ไปสักการะพระเศรษฐีทั่วฟ้าเมืองไทย เช่นท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี หรือที่วัดแคจังหวัดสุพรรณ มหามงคลไช่สิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตรา ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้ม จังหวัดนครนายก และควรหาพระเศรษฐีมาติดตัว และควรหาแหวนมหาองค์เทพ องค์นรสิงห์พระพิราพ องค์สูงสุดแห่งเทพมาติดตัวเป็นมงคล โดยเหตุผลทั้งหมดนี้ หมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่อยู่ในช่วงนี้ ฟ้าเปิดเกิดเศรษฐีใหม่ ได้แก่ราศีเมษ ราศีพิจิก และราศีกุม